วิธีสร้างจุดจำให้กับตัวของตัวคุณเอง ในขณะที่คุณยังไม่มีชื่อเสียงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักร้องหน้าใหม่ หรือว่าเป็นนักร้องที่เพิ่งทำอัลบั้มชุดแรกนะคะ หรือว่าเป็นนักร้องอิสระ ถ้ายังไม่มีชื่อเสียงจะทำยังไง ให้คนจดจำคุณได้ วันนี้พี่นัทมีเทคนิคมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งคือคุณจะต้องหา character ที่ชัดเจนให้กับตัวคุณเองค่ะ เช่นอาจจะเป็นสไตล์การร้อง หรือว่าบุคลิกภาพที่โดดเด่นของคุณนะคะ อย่างที่สองนั่นก็คือการแต่งตัวให้มีเอกลักษณ์นั่นเองค่ะ เช่น สีเสื้อผ้าของคุณอาจจะเป็น signature หรือว่า item ประจำตัวก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักร้องบริษัท คุณก็ควรที่จะต้องใส่ชุดที่เป็นปกเทป หรือชุดที่บริษัทโปรโมทให้คุณนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้คนจดจำคุณได้ทั้งภาพและก็ตัวคุณเลยละค่ะ สำหรับคนที่เป็นนักร้องอิสระนะคะ พี่นัทขอแนะนำว่าคุณควรจะแยกเสื้อผ้าออกเป็นสองชุดก็พอค่ะ อย่ามากกว่านี้นะคะ ชุดแรกนั่นก็คืออาจจะเป็นปกเทป ชุดที่สองนั่นก็คืออาจจะเป็นชุดที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์ของตัวคุณไปร้องตามงานทั่วๆไปนะคะ แต่ก็อย่าเปลี่ยนบ่อยนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นนักร้องของบริษัทหรือค่ายเพลง การโปรโมทหรือการให้คนเห็นค่อนข้างจะน้อยกว่านักร้องค่ายเพลงนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ่อยๆ คนอาจจะจำคุณไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ ข้อที่สามนั่นก็คือการใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ ทุกวันนี้นะคะโซเชียลมีผลมากเลย แล้วก็แพลตฟอร์มทุกๆแพลตฟอร์มตอนนี้เสรีมากเลยค่ะ คุณก็ควรจะหาอะไรมาลงคลิปเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ เพื่อโปรโมทให้คนเห็นในทุกๆวัน แล้วก็ลงทุกๆแพลตฟอร์ม เพื่อให้คนจดจำคุณได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ก็คือการสร้างวลีให้ติดปาก คุณอาจจะมีท่าประจำตัวหรือคำพูดก่อนที่จะขึ้นร้องเพลงนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นท่าตอนจบเพลงก็ได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คนจดจำคุณบนเวทีได้แล้วล่ะค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะทำให้คนดูเนี่ยจดจำคุณได้แล้วล่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากติดตามพี่นัทไปด้วยแล้วกันนะคะ พี่นัทก็จะมีเทคนิคเหล่านี้มาฝากในทุกๆวันและทุกๆคลิปเช่นเคยค่ะ